ยินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 2 ของนายสหัส พรหมขัดแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนดอยเวียงวิทยา โรงเรียนดอยเวียงวิทยา ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 131 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 7 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ดำเนินการจัดการศึกษาโดยมีนายสหัส พรหมขัดแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนดอยเวียงวิทยา มีการจัดการศึกษาให้ครอบคลุมในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนดอยเวียงวิทยา มีการกำหนดแนวทางในการพัฒนาด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยมุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพของการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สอดคล้องต่อนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ตามแนวทาง 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนได้มีการพัฒนา วางแผนพัฒนา ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา การประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา การวัดประเมินผล ทั้งนี้ สถานศึกษามีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนคณะครู โรงเรียนมีการพัฒนาจัดเตรียมการการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดประเมินผล จากกระบวนการพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการพัฒนาครูและมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาตามวัตถุประสงค์ และมีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา และนำไปปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการเรียนรู้ของสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผู้บริหารและฝ่ายวิชาการมีการกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของคุณครู 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารและครูมีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการการเรียนรู้ของสถานศึกษา
ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อกำหนดบทบาทหน้าที่ของครู เพื่อให้มีความเหมาะสมต่อการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยคำนึงถึงกรอบอัตรากำลัง ภาระงานอย่างเหมาะสมตามความรู้ความสามารถ 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนได้พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านบริหารงาน ด้านการงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้พัฒนาสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีคณะกรรมการสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล รายงานผลอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนดอยเวียงวิทยา มุ่งเน้นการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการการศึกษา โดยยึดหลักที่สำคัญ ดังนี้ 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนดอยเวียงวิทยา มีการกำหนดกลยุทธ์เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยการริเริ่มพัฒนาแผนปฏิบัติการ ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง ไปเรียนรู้ผลตามเป้าหมาย 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารได้ริเริ่มพัฒนาสร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน
ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนดอยเวียงวิทยาให้ความสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ตลอดจนการสร้างเครือข่ายทางวิชาการกับโรงเรียนต่างๆ ในศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาวาวี เพื่อนำมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการริเริ่มสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา สถานศึกษามีการริเริ่มด้วยการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริหารด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น
5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพผู้บริหาร โรงเรียนดอยเวียงวิทยาได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อเรียนรู้และนำเอาความรู้มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนทางวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา โรงเรียนดอยเวียงวิทยาได้มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อสนองนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน โดยส่งเสริมให้ครูปรับรูปแบบการเรียนการสอน เพื่อสร้างสมรรถนะที่จำเป็นให้กับผู้เรียน จัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งโรงเรียนดอยเวียงวิทยา ได้เริ่มพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นพื้นที่ที่ให้ผู้เรียนมีโอกาสฝึกทักษะอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันอย่างมีประสิทธิภาพ จากการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่กล่าวมา ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนทุกระดับชั้นดีขึ้น และนักเรียนมีการพัฒนาศักยภาพในทุกด้านในระดับที่ดีขึ้น การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม มีความรู้ และปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตามคำสั่งหรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้บริหารการศึกษา หรือหน่วยงานต้นสังกัด พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และพัฒนางานโดยใช้หลักการพัฒนาแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีความรับผิดชอบ และมีความพร้อมในการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีจิตสำนึกที่ดี มีพฤติกรรมเชิงบวกในการให้บริการ มุ่งในการให้ความรู้ และวิธีปฏิบัติตนที่ถูกต้อง การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ปฏิบัติตนด้วยการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประพฤติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อม มีการรักษาภาพลักษณ์ที่ดีทางด้านศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรมและวัฒนธรรม เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และยอมรับความแตกต่างของบุคคล โรงเรียนดอยเวียงวิทยา ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการ ผู้ร่วมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน ขอบคุณค่ะ